ครับสวัสดีครับผมก๊อฟ MC 99 วันนี้นี่มาเลยด้วยอากาศที่แสนสบายฝนใกล้จะตกแล้วนะครับผมก็เลยเอารถออกมารีวิวให้พวกพี่ๆได้รับชมกันว่าเป็นอย่างไรนะครับผมตัวนี้เป็น Mitsubishi Triton Plus ตัว GT นะครับปี 2019 นะครับตัวนี้สวยๆใสๆเลยเพราะว่าวิ่งอยู่แค่ 17,000 กว่ากิโลนะครับผมสวยมากเลยคันนี้มากับ ล้อแต่งด้วยนะครับผมขอบ 18 นะครับผมมาเดี๋ยวพาไปชมรอบคันก่อนเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง ตัวใหม่ก็ออกตัวเก่าก็มีเดี๋ยวรอก่อนใจเย็นๆตัวนี้สวยงามมากครับผมตัวนี้วิ่งน้อยแม็กขอบ 18 นะครับผมตัวนี้สวยๆงามๆเลย เป็นกล้องรอบทิศทางเลยตัว GT เนี่ยเบาะหนังปุ่มสตาร์ทนะครับเดี๋ยวก๊อฟจะพาไปดูภายในเป็นยังไงดูภายนอกไปก่อนตัวนี้สดๆสวยๆกับสีเทานะครับผมเทาดำเทาดำไหมเขาเรียกว่าเทาดำนะเทาดำ
เทาดำครับ
เทาดำตัวนี้มีกล้องหลังให้พร้อมนะครับเป็นตัวยกสูงตัว GT ตัวพัดนะครับผมแคบเปิดได้นะครับผมตัวนี้ป่ะเดี๋ยวเราชมรอบรถสวย อยากได้มุมไหนรูปลุกมุมไหนเดี๋ยวจัดให้อยากได้คลิปแบบไหนเดี๋ยวเขาจัดให้นะครับผมชอบแบบไหนจัดมาเดี๋ยวตอบคำถามให้มากับเครื่องยนต์ดีกว่ามาครับเปิดมาแล้ว โอ้โห เครื่องยนต์เป็น 2.4 นะครับ DID นะครับคอมมันเร็วนะครับตัวนี้เป็นไงสวยห้องเครื่องเดิมๆการันตีจากก๊อปแน่นอนไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับมี Airbag ABS มีให้ครบเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับ181แรงม้าแรงมากเป็นรถที่ ชอบมากๆตัวส่วนตัวก็ใช้ตัวนี้อยู่เหมือนกันนะครับผมว่าเป็นรถที่ขับดีช่วงล่างดีโอ้โหแรงด้วยนะครับเป็นรถที่ก๊อฟชอบมากเลยไปดูภายในกันว่าเป็นยังไงส่วนตัวเนี้ย แจ่มผมบอกไว้ให้เลยใครได้ไปนะไม่ผิดหวังคันนี้แน่นอนโอ้โห มากับด้วย เบาะหนังนะครับผมมาเข้าไปดูภายในกันมา เป็นไงนะครับสวยงามมากๆตัวนี้สดใส สวยจริงๆตัว GT นะครับนี่ cruise control มีให้ครบนะครับผมนี่โอ้โหแจ่ม Airbag ABS มีคู่เกียร์เป็น6 speed เบาะหนังนะครับผม นี่ตากล้องมีปุ่มสตาร์ท มีกันลื่นนะครับปรับไฟหน้าขึ้นสูงต่ำได้นะครับตัว GT นี้มีปุ่มสตาร์ทนะครับและตัว GT ดูง่ายๆคือเป็นปุ่มสตาร์ทกับเบาะหนังนะครับผมไมล์ตัวนี้จะวิ่งอยู่ที่ 17,742 กิโลนะครับวิ่งน้อยมากๆเลยใครสนอกสนใจก็ติดต่อทักทายมาได้ที่ MC 99 ลำลูกกาคลอง 7 นะครับก็ยินดีให้คำปรึกษาตลอดนะครับอยากได้รถสวยๆรถดีๆการันตีมีคุณภาพ มาที่ก๊อฟได้เลยฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าภาษีค่าพรบนะครับผมจัดถึงบ้านแน่นอนไม่ต้องห่วงอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับก๊อฟได้ดูรถไม่เป็นซื้อที่ MC 999 ลำลูกกาคลอง7ได้รถดีมีคุณภาพจากก๊อฟแน่นอนครับวันนี้ขอลาไปก่อน ฝากไปด้วยนะครับสนอกสนใจกิ้งก้างมา 085 551 4545 083 0789 645 เบอร์ก๊อฟนะครับผม add ลง add ไลน์หรือทักมาก็ได้นะครับ ช่องทางก็มีเฟซ YouTube นะครับ พิมพ์ว่า MC99 ลำลูกกาคลอง7ไป ชม